สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family แล้วนะจ๊ะพี่น้องวันนี้พากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะบ่มีผักมีหญ้าหยังดอกพี่น้อง กินอาหารอ่อนๆ <laughs> อ่อนๆจากมือเนาะพี่น้องเนาะบ่ปรุงหยังได้จ้ะปรุงน้อยๆแล้วเบิ่งพี่น้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมาลวกเส้นให้ยายน้อยก็บ่เป็นเส้นแล้วแต่ว่าร้านดังอืมอยากอยากว่าให้จักบาทไหล เต็มถาดจักสิกินบ่กินหมดดอกเด้อจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้มาพ้อกันอยู่ห้องเนาะพี่น้อง <coughs> ก๋วยเตี๋ยวหมูไม่ใช่จ้ะ มันมีผักพืชตาทั่วงอกลวกใส่ เส้นเล็กไหมพี่น้อง มันเลยว่าเป็นเส้นเป็นนั้นแห่งเพื่อนๆเนาะ พัดลมเขา โทรศัพท์บ่ดอกจ้ะ อืม อืมมัน มันคักมันแน่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวป่านโจกะโลพี่น้องเอ้ยบ่เป็นเส้นให้แล้วเบิ่งเนี่ย อืม จังไหนจัง ลวกเส้นกอดกันเป็นก้อนจังซี่เนาะ มาเลยจ้าพี่น้องมากินนำกัน พัดลมพัดลมเป่าผมก่อย เมื่อเปิดกระห้อน มาพี่น้องมากินจ้ะ เจอได้กินข้าวกับหยังเนาะ มื้อนี้บ่ได้หาตำหาหยังนอกจากกินก๋วยเตี๋ยว ห้องยายน้อยก็มืดมืด ยายน้อยว่า เน้นเน้น พวก ลูกชิ้นหยังลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาค่ะ ตอนแรกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อปลา อืม มันนี่อิ่มจุกเลยล่ะจ้ะ เนาะ นี่นายมากินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ กินแบบบ่ปรุงก็ได้เด้อจ้ะน้ำน้ำซุปเพิ่นแซ่บๆ ซึ่งจี้ก็มีเลยพี่น้อง สดน้ำบ่ใครเป็นมาแล้วจ้ะมันจะมันจะสมัคร <laughs> เอาแล้ว เอา ระบบอันนี้มันบ่ดีไหมพี่น้องบอกว่าบ่เอาตับยายน้อยบ่มักตับสุกเด้อจ้ะถ้าตับดิบยายน้อยมักอยู่ อีหลีเด้นี่เว้าเรื่องจริงจ้ะ มันอิ่มแต่น้อยพี่น้องเอ้ย อิ่มอิ่มจ้ะ เยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเห็นมันกินก๋วยเตี๋ยวคืออยากน้ำเจ้าเจ้า อืม โอ้ยอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เต็มอึ้งตึงอยู่ อ้วนคัก ทำไม่ได้แล้วพี่น้องจ้ะ ดันลงมาไว้แล้วเนาะ หาซื้อแนวมากินอืม ก็ได้มาพอพี่พ่อน้องจ้ะ คิดฮอด พอมากกับห้ำมีห้ำห้อนคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋าคนเคยไปเคยมาหากันเนาะ คอมเมนต์ไปตอบซ่านี่นะแต่ว่าไปหาพี่หาน้องสุขุสุคนคือเก่าล่ะจ้ะแค่น้อยเฒ่าแล้วมันอยากตาเนาะพี่น้องเนาะ ผมสะมาใหม่ยายน้อยก็เลยบ่อยากมัด ย่านมันงอเสียดายมันอยู่ <laughs> เอาล่ะจากก้อนจากกันไปมื้อนี้อืมมื้อนี้ยายน้อยพาพี่พาน้องกินก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องเนาะ เส้นเส้นเล็ก บ่เป็นเส้นเลยจ้ะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family ในเด้อจ้าพี่น้องครับพี่น้องสุขุสุขคนเก่าจ้ะ เลิฟๆค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย